โอเคนี่มันจะสุ่มรถให้เรานะนี่ได้เป็น Western Star คันนี้รุ่นอะไรวะเนี่ย คันนี้น่าจะเป็น4เอ้ย4ไม่ใช่ 49X เลยคันนี้น่าจะ มันมีบอกป่าวะ เดาไม่ถูก <laughs> ไม่มีบอกด้วย มันบอกตอนแรกแหละแต่เราไม่ได้ดูตอนแรก โอ้เสียงเครื่องบินขึ้นเลย ไปครับเดี๋ยวเราตั้ง เปิดไฟก่อนเดี๋ยวโดนตำรวจจับอีกตังค์ไม่ค่อยมีนะ ตั้งอันนี้แป๊บนึงครับ ให้มันเห็นล้อหน่อยเดี๋ยวมันถอยไม่เห็น โอเคเห็นล้อแล้วเรียบร้อย ที่นั่งก็ไม่ต้องปรับหรอกแค่นี้ก็ได้ละ ไปครับ อันนี้เป็น ID ชื่อว่าส้มตำ ส้มตำ LT บริษัท โลจิสติก ทั้งหมดวิ่ง70เอ้ยตัววะ อุ้ยโดนหลอกโดนหลอกเข้ามาทำไม เดี๋ยว โดนหลอก โดนหลอกโดนหลอก โอเค เอานี้ ประตูอยู่นี่ต่างหาก ใช่ไหม <laughs> นี่โอ้ประตูเลื่อนโถเอ้ย นึกว่าซอยนู้น มาเข้าให้ ยูเทิร์นเปล่าตรงนี่ว่ะ นี่ต้องขับตามกฎนะครับเพราะว่าเงินไม่มีนะครับ อันนี้เงินไม่มี <laughs> เงินเหลือ 8,000 นะ ขับฝาเล่นๆไม่ได้ครับหมดตัว มันให้เลี้ยวไหนวะเลี้ยวซ้าย หรือว่าตรงไปเมื่อกี้เกือบตรงแล้ว อันนี้วิ่งไม่เยอะครับมันจะให้เราวิ่งน้อยๆพอแล้วก็เน้นถอยเอานะ ของเราไม่เน้นเงินนะตอนแรกเราเน้นเป็นประสบการณ์ ประสบการณ์มันจะเอาไปเพิ่มแรง เพิ่มแรงตัวละครเราYou have new mail ว้าว ใครส่งเมลมาวะ นี่เราวิ่งเท่ากับความเร็ว30นะครับ อันนี้35นี้30โอเค วิ่งแบบถูกกดไปเลยนะถูกกด วิเบรกเอียด ขอบคุณสำหรับหัวใจด้วยครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ อันนี้เราขนเป็นหม้อแปลงนะ Transformer หม้อแปลง 42,500 ปอนด์ครับ หนักนะหม้อแปลงนี่ถือว่าเป็นของหนัก เนี่ยมันเล็กๆแค่นี้แต่ก็ 42,000 นะ เราจะเลี้ยวขวาแยกหน้ายูเทิร์น จะเล่น quick jog ก็ดีนะมันจะได้แบบรถ แบบสุ่มมาไม่ซ้ำเลยสุ่มเรื่อยๆมามั่วๆแล้วแต่ดวง อันนี้ความเร็วเพิ่มเป็น55แล้ว เลนซ้ายออกไปเลย55โอเคตั้งไว้ Cruise Control ที่55ออกเลนขวาโลด เฮ้ย เปิดเลี้ยวขวาแล้วมันยังจี้เข้าไปอีก <laughs> มันไม่ผ่อนเลยเว้ย เอาเรื่อง มันได้กี่เลนได้2เลนโอเค อย่านะเพื่อนนี่เลนผมนะเพื่อน อย่าเข้ามานะ มันอยู่เลนนู้นโอเค AI เกมนี้โหดมาก ไม่ผ่อนเลยนะ ก็ตบซ้ายซ้ายมาคันหนึ่งแต่ไม่เป็นไรฮะเราขอแล้วนะ เดี๋ยวข้างหน้ามีกล้องเลยนะ กล้องยังไม่ต้องถ่ายก็ได้มั้ง เฮ้ย ยังไม่ต้องถ่ายก็ได้ไม่เป็นไร ความจริงกล้องเราเล่นใน ID อันหนึ่งอะโปรไฟล์หลัก มันได้อยู่แล้วนะ คือถ่ายไม่ถ่ายมันก็ได้ไปแล้วนะ แต่ว่าที่สำคัญโปรไฟล์นี้คือต้องไป Explorer พวก ที่มันเป็น question mark มันจะได้เป็นบริษัทซื้อรถอะไรเงี้ย อันนี้ไกลๆกดถ่ายได้ นี่ถ้าเป็นกล้องเราไม่ต้องเข้าไปใกล้เราแค่กดถ่ายไปในระยะนั้นก็พอ โอเค ความเร็วเหลือ 45 ครับ อย่าให้ตำรวจปรับเรานะไม่มีตังค์จ่ายแล้วเนี่ย <laughs> ไฟแดง อยู่เลนนี้ก็ได้ อุ้ยเขียวแล้วเฮ้ยเหยียบ เบิ้ลครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเหยียบ เราตั้ง Cruise Control ไว้ที่ 45 คันนี้น่าจะเป็น 57X นะคันนี้ Western Star 57X นี่คันนี้หน้าเป็นอย่างนี้ 57X แน่เลย คือถ้ามันเป็น 49X เนี่ย 49X มันจะเป็น ตรงกันชนเหลี่ยมเหลี่ยมสองข้างนะมุมมันจะเป็นแบบหัก กันชนมันจะตัดเป็นเหลี่ยม คันนี้กันชนมันไม่หัก ก็ไม่ใช่ 49X หรือถ้าเป็น 5700XE จอข้างในมันจะเป็นจอแบบเก่า มันเป็นรถคลาสสิกไง อันนี้มันเป็นจอใหม่ ก็เหลือคันเดียว 57X แยกหน้าเราจะเลี้ยวขวา เฮ้ยเป็น55ไมล์แล้วเว้ย ขอนะ เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ เข้าเลยครับไฟแดงครับ ความจริงเราควรจะไป Explorer ข้างหน้าก่อนว่ะ เดี๋ยวเราตรงไปก่อนดีกว่า ขอเลนซ้ายหน่อยพี่ ข้างหน้ามันจะมีนี่ครับเป็น โรงอะไรนะบริษัทรถยนต์ อันนี้เราเล่นเป็นโหมด ของ Quick Job นะเพราะงั้นถ้าเรากดส่งปุ๊บ มันก็จะออกเกมเลย
นัททิวเด็กติด Free Fire มาละครับ
สวัสดีครับนัททิว อันนี้เล่นแบบสร้างตัวใหม่แล้วเนี่ยนะดูเงินนะอันนี้เงินมี 5,000 เฮ้ยเงินมี 8,000 ถูกปรับไม่ได้ครับถูกปรับนี่หมด <laughs> ฝ่าไฟแดงหมด แล้วเราก็จะไม่กู้เลยนะไม่กู้บริษัทด้วยไม่กู้ธนาคาร เล่นแบบ ชิลมาก เน้นการส่งสั้นๆแต่ถอยจอด
นัททิวเด็กติด Free Fire ผมอยากให้พี่ขับรถเท่ๆ
แต่โหมดนี้มันจะเจอรถสุ่มนะเนี่ยโหมด Quick Job นะเจอรถสุ่ม มันจะสุ่มให้เรามามั่วๆแล้วก็ไม่รู้ได้คันไหนมาเหมือนกัน ขอเลนหน่อยปึ๊บ รถเท่ๆเดี๋ยวต้องเล่นอีกโหมดหนึ่ง <laughs> โหมดนี้โหมดวัยรุ่นสร้างตัว มีแต่รถบริษัทนะ เลี้ยวไป
นัททิวเด็กติด
อยู่ฝั่งไหนวะนะ
Free Fire เพื่อนพี่ไม่ได้เบ่นหรอครับ
เพื่อนไม่ได้บ่นไม่บ่นนะ พอดีเขาติดธุระแล้ววันนี้ไม่มีคนเล่นเลยครับวันนี้ติดธุระ นี่เราก็เลยมาเล่นวัยรุ่นสร้างตัวซะเลยนี่ได้แล้ว
นัททิวเด็กติด Free Fire เล่น
เรียบร้อย วันนี้ไม่มีคนเล่นครับวันนี้เล่นไปละรอบหนึ่ง เล่นไปเมื่อกี้น่าจะประมาณ ชั่วโมงครึ่งไหม เช่นไปชั่วโมงครึ่งแล้ว วันนี้ก็เลยเล่นคนเดียวก่อน สร้างตัว โอ้ ผ่านตลอดไหมเนี่ยไม่กล้าเสี่ยงว่ะ ตังค์ไม่มีไม่กล้าเสี่ยงเลย ปกติเลี้ยวขวามันจะผ่านอยู่นะแต่มันไม่ใช่ทุกแยกนะ ประมาณ 80% นะผ่าน ไม่ทุกแยก ไม่รู้ดูยังไงเหมือนกันนะว่าไหนผ่านได้ไม่ผ่านนะแต่มันมีแบบเลี้ยวไปก็มีผ่านเยอะเหมือนกัน อึ๊บ ดูซ้ายสีว่าง แยกหน้าเลี้ยวซ้ายครับ แม่นเป๊ะ งานนี้นะส่งได้ 2,700 โอ้โห ป๊าบเอาให้เลี้ยว แต่โหมดนี้ก็หนุกดีคือเราเจอรถสุ่มๆอ่ะมันจะไม่ใช่แบบรถที่เราถนัดไง <laughs> มันจะสุ่มมาให้เราไม่รู้เจอคันไหนบ้างนะ อย่างคันนี้ก็ไม่ค่อยได้ขับ แต่มันสุ่มๆมาแล้วก็ขับได้หมดแหละ คล้ายๆกัน โอ้โหส่งไหนวะเนี่ยโอ้ เอาสักแคบเลยเหรอ ส่งอย่างนี้ก็ต้องเสียบ อย่างนี้แหละ เสียบขึ้นไปอย่างนี้แหละ แล้วก็หักนิดหน่อย หักเท่ๆ เดี๋ยวใจเย็น เฮ้อ โอเคครับ ดึงไว้ครับ ดึงล้อไว้ พยายามคุมให้มันอยู่ตรงกลาง ซ้ายขวาซ้ายขวาให้มันอยู่ตรงกลาง ฟ้าพอให้ปึ๊บนี่กลางแล้วตรงแล้ว ตรงแล้วก็ง่ายแล้วนะ ถอยอย่างเดียว รอเบรกเดียวนะตอนนี้ ปึ้งเรียบร้อย ก็ ดับเครื่อง นี่ถ่ายรูปหนึ่งที เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเรามาส่ง นี่ ถอยจอดมันจะได้ประสบการณ์เร็วนะ คือถ้าเราถอยทุกครั้งเลยอ่ะมันจะได้ประสบการณ์เยอะมากครับ เราไม่ต้องวิ่งไกลด้วยนะเราเน้นแบบ มาส่งแล้วก็ถอยรัวๆได้เยอะสุดแล้ว เงินอาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าประสบการณ์แต้มขึ้นเร็วดี เนี่ย เนี่ยเห็นไหม ส่วนไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงถอยจอดเนี่ยมันจะมี2แบบ40กับ90นะแล้วอันนี้คือดวงถ้ามันสุ่มได้90แล้วก็ดีได้เร็วขึ้น90มันก็จะอาจจะจอดยากกว่านี้หน่อยแต่มันก็จะให้ประสบการณ์เราเยอะขึ้น นี่ ขับสั้นๆเองไหมไม่ถึง100ไมล์นะสั้นๆเอง ประสบการณ์มาเร็วเหลือเกิน นี่ ตอนนี้ skill เราเกือบแล้วนะตอนนี้เลเวล1รู้สึกงานนี้จะวิ่งเป็นงานที่2เองนะ นี่งานที่2ครับ จัดไปสักงานไหมล่ะ